วันนี้ทุกคนมาเราจะมาวอร์มกันหนึ่งสองสาม
ท่าไหนพี่ทอยนำ
หนึ่ง สอง สาม สี่
พอใจทำตาม
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่ะทีนี้พอใจนำพอใจให้ทำท่าไหน
ทำท่าไหนนี่
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เก้า นำแม่นำเอาท่านี้อ่ะหนึ่ง
สอง สามสี่ ห้า
หกถอยทางนี้เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ถอยออกมา
สิบหก สิบแปดสิบเก้า
พอใจถอยออกมาหน่อยนึงลูกพี่ถอยด้วยท่านี้พี่ถอยกระโดดตบมือศีรษะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สี่
สิบ สิบเอ็ด
ห้า หก เจ็ด
หก
แปด เก้า
เก้ายี่สิบ
สิบ แม่อัดคลิปแล้วหรือยัง โอเค แม่ถ่ายให้เห็นหน้าตัวเองเหรอ
พี่ทอยสิ
ไป
ไปต่อ
ไปไปวิ่งกัน
ทางโน้นเลย พอใจไปเลยค่ะ อุ้ยไฟติด เหนื่อย
แค่นิดเดียวก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเดิน ห้ามนั่ง เหนื่อยแล้วเดินเลย เดินเดินแกว่งแขนเอา ถ้าเหนื่อยแล้วเดินแกว่งแขนลูก
สวัสดีทุกคน
ไปจนถึง
สวัสดีไอ้อ้วน สวัสดี
ไปแล้วลูกเดิน พี่ทอยถึงตรงนั้นแล้วกลับมาลูก กลับเลย อ่าวกกลับ ทีนี้ระวังรถด้วยนะ โอเค ไปเอาค่อยๆวิ่ง เอาเดิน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  เดินแกว่งแขน เหนื่อย เหนื่อย
แม่ตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วเลย
ไม่ได้
พี่งน
ไปเลยไปต่อ
ไม่มีที่ตั้งกล้องเหรอ
ครับไปไปเลย เดี๋ยวกลัวหายไม่มีคนเดิน ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยลูก สุดท้ายรอบวงเวียน
วันละไป คนหนึ่ง แม่
ฮะ
ตาที่จะอยู่ตรงนี้นะแม่วนกลับมานะ
ได้ ไปเลย ไป
อะไรที่จะมาอยู่ตรงนี้แล้วแม่วนกลับมาแม่เขาจะเป็นกรรมการ
ไป เริ่ม เริ่มเชิญค่ะ เชิญ เชิญยังหายัง
นะเวลาไข่กินกัน
ไป โอ้แม่ไม่แข่งหรอกไม่กลัว
แบบนี้นะ อื
อ่ะไปอ่ะเข้าที่
ม เขาก็จะเป็นกรรมการ
ระวัง
พอจะไม่ต้องไป
ระวังล้มช้าๆนะ
พอที่พ่อพอจะไม่ต้องไปเหรอ
ไป
ไป
เข้าที่
ไป
ระวังไป
ไป แม่แม่ เขาว่า ได้ดี ไอ้ยะยะ
สามเดี๋ยวมา วันนี้วันที่สามแล้วค่ะวันนี้มาดึกกว่าเมื่อวานนิดนึงเนาะ เนื่องจากว่ายังเคลียร์งานที่ร้าน
แม่
ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่เนาะ
แม่อ๋ออันนี้เราจะเป็นการฝึกก่อนว่าเวลาเราว่าเวลา
แต่ว่าทีมงานเราพร้อม
บ้านเรามีการ แข่งมาราธอนนะ สี่กิโลอะไรแบบเนี้ย
อืมสิบโล
มันครั้งนั้นอะ
มันจะมีห้ากิโลกับสิบกิโลวิ่งมาราธอนบางบ่อ จริงๆมีทุกปีนะคะแต่ว่า
ห้ากิโลกับสิบกิโลเหรอ
ปีนี้เนื่องจากมีโควิดเนาะก็ น่าจะ ยกเลิกไปสำหรับปีนี้เนาะแต่ว่าเราก็ฟิตเอาไว้เราทำร่างกายให้แข็งแรงจะได้
ใช่
มีภูมิต้านทาน
จะได้ สู้กับโควิดได้
ใช่ใช่ เออ เป็นไงบ้าง
จะดูรักอยู่
นั่งรออยู่คนเดียว
เด็กอ้วนครับเด็กอ้วน
อ่า
เนี่ยเนี่ยเด็กอ้วนเนี่ยกิน
คิดว่าเราได้กี่นาทีแล้ว
เยอะ ไปลูก แม่แม่แม่ไปแล้ววนกลับมาหาว่าจะอีกนะ
ได้ค่ะ วันนี้เป็นการวิ่งวันที่สามแล้วนะคะ เราพยายามว่าจะทำติดต่อกันให้ได้ถึงยี่สิบเอ็ดวันเนาะเนื่องจากเขาบอกว่าถ้าอะไรก็ตามที่ เราทำติดต่อหรือว่าต่อเนื่องกัน ถึงยี่สิบเอ็ดวันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัย ดังนั้นตอนนี้ก็อยากจะพยายาม สร้างนิสัยตัวเองเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายอะนะคะ อ่ะไปวิ่งต่อ เดี๋ยวไปวิ่งกันต่อค่ะน่าจะสักสิบนาทีแล้วแหละอีกยี่สิบนาที เริ่มเริ่มรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นแล้วนะคะไม่ได้รู้สึกว่า ลำบากหรือว่าหรือว่าเหนื่อยอะไรมากมายสักเท่าไหร่เนาะ โอเคไปต่อ เฮ้ย มีเด็กอยู่ข้างหลังด้วยค่ะสู้มากเด็กคนนี้ อะไรอะไร สู้ค่ะลูกสู้ ดูแล้วเขาสู้ โอเคเดี๋ยววิ่งก่อนนะคะ ไปสู้ ไปแล้ว มาเชิญ
ไม่ได้
อย่าไปเชิญเขาไม่เป็นไรอย่าไปเรียกไปเลยไม่เป็นไร เออไม่ถ่ายอยู่
ก็แม่ไปแล้วได้ถอยตรงนี้ได้ไหม
อุ้ยมันไกลเกินไปเดี๋ยวเผื่อมีคนมาใช่ใช่
แม่ที่คนนี้เขามาวิ่งอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันไกลพ่อแม่เกินไปวิ่งได้ ไปเลย
พี่คะ มาพี่ระวังไฟก่อน นะเดี๋ยว